ริเกสอนน้ำพึ่งเกียรตินำด้วย
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ตอน
น้องนุ่น
อ่าทำอะไรอยู่ซอฉัน
ก็มีโอกาสมาใช้พี่น้องในนามที่คุณบัวทอง
คิ ฉันคิ
นะครับ
คิด
ดอกพระ
คิด
สาวก
คิด
พระสารีบุตร
ฉันคิด
พระโมคคัลลา นะนะครับ
คิด
เพื่อประดิษฐาน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะฉันคิด
ทั้งหมดในวันนี้
handsome boy
ก็ขอได้รับความ
สุดหล่อสุดหล่อ
พระเดชพระคุณท่าน
สุดหล่อ
อ๋อ
การโดย
ฉันคิด
ไม่
สุดหล่อ สุดหล่ออยู่ที่ไหน
เป็นเจ้าภาพผู้จัดหาและพร้อมด้วยคณะกรรมการ
คิดถึง
คิดถึงสุดหล่อคิดถึง
ผู้ช่วยถึงนะครับ
คิดถึงใคร
สุดหล่อ
งาน
ฮะ
สุดหล่อ
ทีนี้ ก็พบกับ
คิดถึง
ทีมงานการแสดงของสด
สุดหล่อ
โดยการนำของนางเอกน้องนุ่น
อ๋องงมาลิโก ไม่เป็นไรเนาะ
เนตรชนก เพชรวิเชียรครับ
คิดถึงสุดหล่ออ๋อคิดถึงสุดหล่อ
คิดถึงสุดหล่อ
โอเค
เพราะฉะนี้
ได้ยินว่าสุเหร่านึกว่าจะไปละหมาด
การแสดงของเราก็ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วที่เราจะได้นะครับ
아니 무언 거 무언 거
พบ สู่เพลงหน้าเวทีสำหรับ
ของขวัญ 3คนครับอีก 3คนของขวัญ3 คน
เอ้คุณซังคุณซังคุณซัง
นะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ
ของขวัญอีก 3คนเร็วๆดอกกุหลาบ3 คนครับ
เร็วเร็วเร็ว
ขอดอกกุหลาบ3 คน
เร็ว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 
นะครับ
เฮ้ ฮะ
อีกคนหนึ่งอุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยอ่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนฉันอยู่เกาหลี
อ๋อ
เออ
เกาหลีกี่โมงแล้วโอ้ยากไป
เกาหลีกี่โมงเกาหลีกี่โมง10 25
เอาเป็นว่าถึงแล้วกัน
10 p.m.
คนครับ ของขวัญคนสามคนทุกคนครับ
See you, gracias.
6 วิ6 วิของขวัญหน่อยของขวัญหน่อยของขวัญหน่อยทุกคน
Thank you. Gracias.
2 วิ
안녕하세요.
อุ้ยตัวอาเป็นพันแล้วอ่ะ
ฮะ
4 ทุ่มอ๋อ4 ทุ่ม
I miss you, Sula. Sirio, what are you doing? How are you?
R I R
How are you?
โอ้ย เดี๋ยว I sing อะไรร้องเพลง
โอ้ยร้องเพลงโอเคฉันฟัง
เราจะทำตามสัญญา
อืม
ขอเวลา I love เพลงนี้ ดูเคยฟังไหมเคยฟังเพลงนี้ไหม
โอเค I listen.
ฟัง เรา
โอเค
ทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน ติดงดงาม กลับมา เพราะ
อะไรนะ อะไรนะ What song อะไรอะ
หากเจ้า
ไม่เข้าใจ
ให้ มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายก็เคยทำลายบ้านเอาไหมเพลงนี้ไหม
<laughs> อะไรอ่ะ
ชอบเพลงนี้ไหม อยู่ชอบเพลงนี้ไหม
<laughs> เก่งมากที่สุดโอ้
ไว้เจอกันต่อฮะบ๊ายบาย
โอเคเจอกันนะคะ
บาย